มีคำถามจากทางบ้านมาถามป้าศรี
ในช่วงคำหล้าถามป้าศรีตอบ
แม่ค้าออนไลน์มีสิทธิ์ได้รับเงิน ห้าพัน บาทไหม
มีสิทธิ์แต่ต้องแสดงให้เห็นว่าได้รับผลกระทบจากโควิดผันพือเพราะกรณีนี้สถานประกอบการไม่ได้ถูกปิด
แล้วตัวแทนนายหน้าประกันภัยล่ะมีสิทธิ์ได้รับ ห้าพัน บาทไหม
ต้องแสดงให้เห็นว่าได้รับผลกระทบจากโควิดผันพือ
แล้วถ้ากิจการปิดเองทางราชการไม่ได้สั่งปิด พนักงานไม่มีประกันสังคมจะมีสิทธิ์ได้รับเงิน ห้าพัน บาทไหม
มีสิทธิ์ถ้าพนักงานถูกเลิกจ้าง
และถ้าคนขายตรงล่ะมีสิทธิ์ได้รับ ห้าพัน บาทไหม
ต้องแสดงให้เห็นว่าได้รับผลกระทบจากโควิดผันพือ
แล้วผู้รับเหมาก่อสร้างรายย่อยที่รับงานตามบ้านมีสิทธิ์ได้รับเงิน ห้าพัน บาทไหม
ต้องแสดงให้เห็นว่าได้รับผลกระทบจากโควิดผันพือ
แล้วขายของตามตลาดนัดล่ะจะมีสิทธิ์ได้รับ ห้าพัน บาทไหม
ต้องแสดงให้เห็นว่าได้รับผลกระทบจากโควิดผันพือ
แล้วถ้าคนขายลอตเตอรี่ล่ะจะได้รับ ห้าพัน บาทไหม
อันนี้ได้แน่นอนเพราะเห็นได้ชัดว่าได้รับผลกระทบที่สลากกินแบ่งรัฐบาลจะไม่ออก
ไกด์ท้องถิ่นมีสิทธิ์ได้รับ ห้าพัน บาทไหม
มีสิทธิ์เพราะว่านักท่องเที่ยวลดลงชัดเจนแต่ถ้าลงทะเบียนใกล้ถูกต้องก็จะตรวจสอบได้
แล้วอาชีพเจียระไนพลอยล่ะ จะมีสิทธิ์ได้รับ ห้าพัน บาทไหม
ต้องแสดงให้เห็นว่าได้รับผลกระทบจากโควิดผันพือ
อาชีพเย็บผ้าอิสระล่ะจะมีสิทธิ์ได้รับ ห้าพัน บาทไหม
ต้องแสดงให้เห็นว่าได้รับผลกระทบจากโควิดผันพือ
แล้วหาบเร่แผงลอยล่ะไม่ได้ตั้งร้านจะมีสิทธิ์ได้รับ ห้าพัน บาทไหม
ต้องแสดงให้เห็นว่าได้รับผลกระทบจากโควิดผันพือ
แท็กซี่หรือวินต้องหยุดขับหรือเปล่า
ไม่จำเป็นต้องหยุดครับ
คนขายก๋วยเตี๋ยวไม่ให้กินที่ร้านรายได้ก็ลดลงจะมีสิทธิ์ไหม
มีสิทธิ์
นักร้องอิสระถูกยกเลิกงานจะมีสิทธิ์ไหม
มีสิทธิ์ยิ่งถ้าเป็นนักร้องที่ร้องตามร้านอาหารหรือว่าสถานบันเทิงที่ถูกปิดนั่นก็จะยิ่งง่ายแต่ถ้ากรณีอื่นก็ต้องตรวจสอบกันก่อนว่าเข้าเกณฑ์ไหมอยากให้ป้าศรีหลาต่อข้อคนละไลค์คนละแชร์
เพราะป้าศรี
รู้ดีทุกเรื่อง